รางวัล BodhigayaVijjalaya นาคาธิบดีสาขาพุทธศิลป์ประเภทบุคคล
พี่ออส อาจารย์
มอบรางวัลให้แก่ นายวัชราศิลป์ พิสิษฐ์กูล จิตรกรอัจฉริยะรุ่นเยาว์ ศิษย์อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์
ประกาศเกียรติคุณนายวัชราศิลป์ พิสิษฐ์กุล จิตรกรอัจฉริยะรุ่นเยาว์รางวัล BodhigayaVijjalaya นาคาธิบดีสาขาพุทธศิลป์นายวัชราศิลป์ พิสิษฐ์กูลอายุ สิบหก ปี ฉายาจิตรกรอัจฉริยะรุ่นเยาว์ศิษย์อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ปัจจุบันเรียนอยู่มัธยมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนดรุณาราชบุรีนายวัชราศิลป์ พิสิษฐ์กูลเป็นผู้มีความรู้และความสามารถพิเศษเป็นจิตรกรรุ่นเยาว์สร้างผลงานภาพวาดลายไทยที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนามาตั้งแต่วัยสองขวบ ภาพวาดภาพแรกคือภาพพญานาคและสร้างผลงานอันทรงคุณค่าที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยมุ่งสื่อสารความหมายแห่งพุทธธรรมสะท้อนผ่านภาพวาดด้วยความตั้งใจให้เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งโพธิจิตแก่ผู้เข้าชมภาพเพื่อยังประโยชน์แก่สรรพชีวิตและความเจริญแห่งพระสัทธรรมนายวัชราศิลป์ พิสิษฐ์กูลมีผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนอาทิภาพวาดพญานาคสุริยนาคราชภาพต้นแบบประติมากรรมพญาศรีกาญจนภัทรนาคราชภาพท้าววิรูปักษ์เสนาเหล่านาคราชโลกบาลภาพพระโพธิสัตว์มีชัยเหนือมาราธิราชมีพญานาคอยู่สองฝั่งขนาบเป็นธรรมบาลหรือเป็นผู้คุ้มครองพิทักษ์พุทธธรรมนอกจากนี้ผลงานกิจกรรมส่วนหนึ่งนั้นจะเปิดประมูลเพื่อนำปัจจัยไปทำนุบำรุงและสร้างคุณประโยชน์แก่พระพุทธศาสนานับได้ว่านายวัชราศิลป์ พิสิษฐ์กูลเป็นอุบาสกที่ได้บำเพ็ญหิตานุหิตประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาเป็นอเนกประการควรแก่การยกย่องประกาศเกียรติคุณคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกผู้มีคุณสมบัติรับรางวัล BodhigayaVijjalaya นาคาธิบดีจึงมีมติเป็นเอกฉันท์ให้มอบรางวัล BodhigayaVijjalaya นาคาธิบดีสาขาพุทธศิลป์เพื่อประกาศเกียรติคุณให้ปรากฏไพศาลเป็นทิฏฐานุคติแก่อนุชนสืบไปประกาศนัดวันที่ห้ากุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวนสาธารณะองค์พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชแก่งกระเบา อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร พี่ออสมองหน้าหน่อย พี่ออสเวลามอบมองมอง